บ้านในฝันส่วนกลางครบครัน แค่ชั้นเดียวก็ครบตอบโจทย์ นี่คือบ้านสมาร์ทโฮมโครงการศิวาลัยหินกองสระบุรี ตั้งอยู่ใกล้ตลาดหนองผักชี เดินทางเพียง ห้า นาทีถึงนิคมหนองแคสระบุรีค่ะ หลังนี้จอดรถได้ สอง คันสบายๆ ประตูทางเข้าเป็นกระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่ ให้ Digital Door Lock มาทุกหลัง สแกนนิ้วเข้าบ้านได้เลย ภายในบ้านก็ยังกว้างขวาง พร้อมเพดานสูงถึง สาม เมตร โปร่งโล่งอยู่กันสบายไม่อึดอัดแน่นอนค่ะ และยังเชื่อมต่อไปยังโซนทานอาหารด้านนี้ จะวางโต๊ะทานอาหารให้พอดีกับคนในครอบครัวก็ได้เลยค่ะ หลังนี้จะอยู่คนเดียวอยู่กันเป็นคู่หรือครอบครัวก็ลงตัว และพิเศษเลยคือมีโซนครัวมาให้แล้ว สามารถเปิดออกไปยังโซนซักล้างหลังบ้าน หรือจะออกไปด้านหน้าบ้านแบบนี้ก็ได้ สะดวกมากจริงๆ เห็นด้วยไหมคะทุกคน ห้องนอนก็ได้ไปเลย สอง ห้อง ห้อง master bedroom มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ หน้าต่างบานใหญ่วางเตียง king size ได้แล้ว วางตู้เสื้อผ้าทำมุมแต่งตัวก็ยังมีพื้นที่เหลืออีก อีกหนึ่งห้องก็กว้างขวางปรับเปลี่ยนได้เลยทำห้องทำงานหรือห้องนอนน้องหนูในอนาคตก็ได้ค่ะ ห้องน้ำส่วนกลางใช้ตรงนี้ได้เลย สุขภัณฑ์แบรนด์ COTTO พร้อมใช้งาน ที่ชอบมากเลยคือเป็นบ้านแฝดที่ยังเหลือพื้นที่รอบบ้าน บ้านสวยน่าอยู่จัดพื้นที่ก็ลงตัว บ้านสมาร์ทโฮมศิวาลัยหินกองสระบุรีค่ะ